ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอ พารวยนะครับผมครับโอปอ พารวยก็จะพา FC มาที่วังของ ปู่เก่งกับย่าอุสานะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ครับวันนี้เราเดินทางมาจากอุบลเพื่อจะกลับอุดรนะครับก็เลยแวะเยี่ยมเยียนปู่นะครับผมเพื่อมาขอโชคลาภขอแนวทางมาฝาก FC กันนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอ พารวยและทีมงานด้วยนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ปู่เก่งกับย่าอุสาก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับผมในเรื่อง พญานาคนะครับในเรื่ององค์ปู่องค์ย่าพญานาคนะครับผมอันนี้ก็เป็นเวียงวังของปู่ย่านะครับ นี่นะครับผม สวยงามครับ FC ครับ นี่นะครับผมสวยงามมากนะครับผม แล้วใครอยากเสริมดวงเสริมบารมีก็สามารถโทรหาปู่ได้นะครับ ปู่กับย่าได้นะครับ เดี๋ยวทางแอดมินก็จะวาง เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผม จะได้โทรหาปู่นะครับผมเสริมเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับการเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผม นี่นะครับ ครับ ครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของปู่
สวัสดีจ้าโอ้
กับย่านะครับผม
เป็นสาวเลยเว้ย
นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ
นากี
ค่ะ สวัสดีค่ะปู่เก่งสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับปู่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัส
ะ
จ้าทุกคน
ดีค่ะ
โอ้กับแม่ย่าเนาะค่ะ
สวัสดีจ้า
มีโอกาสได้มา ทั้งนี้เนาะค่ะย่าก็ขยับเข้าหาปู่ได้ไหม
จ้าจ้า
<laughs> FC
เพิ่นย้านปู่
เห็นบ่เบิดเพิ่นย้านปู่
ย่านปู
ค่ะ กะมื้อนี้ได้มาแวะเวียน ถามข่าวปู่เนาะค่ะเนาะ
อืม จ้ะ
ก็เลยอั่นค่ะ
ลูกหลานหายไปโดนเนาะ
หายไปโดนอยู่
เฮ้ย
ก็
ไกลกัน
สัวสิกลับมาได้ก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้ว
ค่ะ
ก็เคยติดตามแต่ผลงานไป
ค่ะ
แวะมื้อนี้ก็ เป็นจั่งใดสุรทุกข์สุขดิบปีใหม่เป็นหน้าฟ้าใหม่หรือว่า
ค่ะ
ปีใหม่เข้ามานี่ก็คือสิมีแต่แนวดีๆเข้ามาให้ร่ำรวย
ร่ำรวย
ค่ะใครอยู่ค่ะ
มาหา
ครับ
ปู่
ปู่พอดีก็สิให้
ร่ำ
พรให้โชคให้ลาภเด้อให้รวยๆเฮงๆ
ครับ
ค่ะสา
เป็นเศรษฐีมหา
สาธุ
ธุ
เศรษฐี
ค่ะ คือมาหาปู่แตะกี้ก็ลำบากคักเนาะค่ะก็มาปู่กับย่านี่ล่ะเพิ่นซอยเพิ่นก็
แม่น
ซอยหลายอย่างหลายแนวค่ะอั่นปู่เฮ็ดหยังแหน่ก็ค่ะหึ
เสริมดวงเสริมดวงเสริมบารมีแต่หลักๆก็คือการสื่อกรรม
พิธีกรรมจ้ะ ค่ะ อ
คือทุ
ืม
อืม
กคนมีกรรมหมด
ค่ะ
แต่ละคนกรรมมากกรรมน้อยมันจะต่างกัน
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างทุกคนที่เข้ามาในวังก็จะรู้ว่า ปู่จะรู้เลยว่าคนนี้มีกรรมอะไรแต่จะทักเลยืไม่ได้ต้องให้เขาถาม
อ ม ค่ะ อ๋
อื
นะ
อ
ม
ว่าถ้าเราทักเขามันเหมือนกับ เราไปตัดกรรมเขา
ครับ
ต้องให้เขา สนใจในการ ที่จะแก้กรรมตัดกรรมก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่ที่นี่ก็สามารถดูญาณดูอะไรของแต่ละคนได้ว่ามีญาณสายไหน
โอ
ปู่เบิ่งดว้งพร้อมเนาะค่ะ
จ้ะ
จะว่าเบิ่งดวงกับ
กรรมเขาเรียกว่าสื่อกรรมไม่ใช่
บ่เชิงเขา
โอ
ดูดวง
เอิ้นว่าสื่อกรรม
้สื่อกรรมค่ะ
เพราะว่า
FC
จ้ะ
สื่อกรรมโดยที่ปู่บ่ฮู้บ่เห็นนำ
อืม แบบนี้ขอเบอร์โทรปู่จักรอบหน่อยค่ะเพื่อ
ว่ากรรมแบบใด
FC สนใจเนาะอยากซื้อกรรมเนาะ
จ้า
ค่ะ
เอาเบอร์โทรก็คือ094
094ค่ะ
369
369
8787
8787 ค่ะ
อันนี้เบอร์โทรปู่
อืม
ส่วนเบอร์โทรยาก็คือ088
088ค่ะ
316
316ค่ะ
1887จะสังเกตได้ว่าเบอร์โทรของปู่ของยากับลงท้ายด้วย87
1887ค่ะ
ลงท้ายด้วย 87
คือกันหมด
อ๋อ
จ้ะ
ปู่บอกเลขบ่คะนี่87เด้อค่ะพี่น้อง
เบอร์โทรปู่นั่น
ออกมาแล้วหกโตหกโตรางวัลที่หนึ่งออกมาแล้ว
094 369 8787 ออก6 ตัวแล้ววันที่1เลยเด้น่ะ
อื
ออกมาแล้วจ้ะจ้ะ
มค่ะ
8787ก็ออก3ตัวก็แม่นบ่ตอนนั้นก็ได้
ค่ะเคยออกมาหลายรอบเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละเคยออกมาหลายงวด
อัน
87บ่อย
ขอถามปู่แหน่จักหน่อยเนาะค่ะขอ
สะดุด
อ้าวถาม
สาย
ตาไหมครับนี่
เลยถามเลย
อันนี้นี่เป็นภาพแปลกๆที่ ปู่ได้มาจั่งใดคะนี่
อย่ายืนขึ้นยืนขึ้น
ภาพ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
ไอชี้ภาพแรกก่อนโน่นโน่นโน่นภาพโน่น
โอ้ยมีฮอดภาพพญานาคค่ะ FC
ภาพนี้ใช่ไหม
โน่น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 
ภาพนี้คืออยู่ที่วังท่านเสด็จมาปู่ถ่ายติดดวงแก้วดวงธรรม
นี่คือดวงแก้วจันทการดวงแก้วดวงธรรมเขาก็เรียก
ค่ะ ประมาณตีห้า
จะลอย
ครับ
ถ่ายจ้ะ
ใช้ตาที่สามก็คือกล้องนี่แหละถ่าย
แต่ ใช่ ท่านจะขยับลอย
อืม ถ่ายติดใช่ไหมคะ
วิ่งไปวิ่งมาถ่ายติดถ่ายติด
ถ่ายติด ตีห้ากว่าๆค่ะเป็น
โอ้มีแสงมาว่าง
มีแสง
แสงเขาเรียกว่าดวงแก้วดวงธรรมจ้ะ
งา โอ้
ท่านจะเสด็จมาสีเหลือง
ค่ะ
ค่ะ
ดวง
ส่วน
ดวงแก้วดวง
แก้วดวง
อันนี้อยู่
ธรรม
ธรรม
ที่วัดกุดบาก คือเราไปไหว้ท่านแล้วกลางวันถ่ายนะ
อื
ครับ
จ้ะ
ส่วนมากใครที่มียานจะถ่าย
ม
ท่านเสด็จ
ติด
โอ
ขึ้นมาที่ตรงนี้แหละเป็นรอยมันเป็นรอยท่านเป็นรอย
้ ครับ
ก็เลยถ่ายติดเสียงท่านขึ้นมา
ถ่ายติด
เอาตัวนี้
ก็เลยบอกว่า
ค่ะ นี่
นั่นคือที่
ถ้ามีบุญจะได้ไปสร้าง
โอ้นี่แม่ย่าอันนี้ก็ถ่าย
นั่นคือที่ไหน
อันนี้ที่บ้านดุง
ติดบ่ค่ะ เอ้า
คือสวดมนต์อยู่แต่ว่าสวดมนต์อยู่ก็เลย
ตัวนี้อยู่รีสอร์ท
เห็นเป็นก็เลยถ่าย
รีสอร์ทที่บ้านดุง
ก็เลยติดท่านมาตัวนี้บ้านดุง
ถ่ายแบบบ่มีภาพนี่บ่ย่า
ค่ะ คือก็เป็นตู้เย็นสีดำเนี่ย
ถ่ายตู้เย็น
ถ่ายตู้เย็นแต่ว่าติดออกมาเลยค่ะ
โอ้ค่ะบาดนี้ FC เป็นตาตื่นเต้นเนาะค่ะ
จ้ะที่แรกเราก็ไม่ได้เห็นใช่จะเป็นดำๆเพราะว่าอันนี้คือตู้เย็น
นั่นตัวดวงแก้วที่มาอยู่บ้านน่ะ
แต่อันนี้มาจากบ้านปู่ค่ะเสด็จลงมาตีสอง
ที่ร้อยเอ็ดตัวนี้ที่ร้อยเอ็ด เป็นดวงแก้วลอยมาเลย
ดวงแก้วแล้วก็ ต้องเชื่อเพราะว่ามีเพชรพญานาค
อื
ครับ
ขนาดนี้
ม
โอ
ค่ะ
้
เราได้มาแล้วค่ะอันนี้ตีสอง
อื ม
ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน
หึ
ก็ถ่ายก็ติดเป็นเสียงขึ้นมา
ส่วนดวงแก้วที่ปากปู่ก็เหมือนกับดวงแก้วที่
อันนี้เป็นเลขแปด คำพูด
ดวงแก้วดวงธรรมนะคำพูด
ครับ
เวลาสื่อกรรมจะเป็นเงินเป็นทองก็คือเลขแปดขึ้นมา
อันนี้ปูเป็นบ่ค่ะ
ค่ะปูจะ เสียงมันจะออกมา
เป็นดวงแก้วสี
เห็นบ่น้อ
จากปาก
มงคล
FC เห็นบ่น้อเดี๋ยวแอดมิน
จ้ะเห็นไหมคะเพราะมัน
ยืน
ค่ะเพิ่น
สะท้อน
ท้ายเลยไม่รู้มันสะท้อนแสง
ถ่ายภาพติด
มันสะท้อน
มันสะท้อนแสง ค่ะแต่ว่าชัดเจนคือรูปนี่ชัดแห้ง
จ้า ใช่แต่อันนี้คือคำชะโนด คือไป
คำชะโนด
อธิษฐานก็เลยถูกหวยน่ะมันจะมีเลข6 65หรือ64นี่แหละงวดแรกถูก ถ่ายติดท่าน
นี่มีองค์ปู่องค์ย่า
องค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาอันนี้ถ่ายอยู่ต้นชะโนด
โอ้ ถ่ายกลางเว้นกลางคืนค่ะ
ครับ
อยู่
นี่
กลางวันจ้ะกลางวันเลยต้นนั้นเขาพังไปหมดแล้ว
ข้างศาลนั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้ต้นนั้นพังไปแล้ว
โอ
คือ้ วันแรกที่ไปน่ะจ้ะ
ครับ
โอ้ค่ะนี่คือถ่ายภาพติดเนาะ
จ้ะ จ้ะใช่ใช่ใช่
เนี่ยนี่ดำๆเลยครับเนี่ย
โอ้อันนี้สวยมาก
อันนี้คือขึ้นเลยกลางวัน
นาคดำนาคดำตรงวัน
อืม
จ้ะ
สวยมาก
จะเหมือนกับ
ค่ะ
ค่ะ
ควันน่ะลอยไปนั่นแหละ
ครับ
คือท่านทำให้เห็นเลยจะเป็นเห็นไหมให้เราเห็นคือเราถ้าเราอธิษฐานจิตก็จะไปช่วยสร้าง
ส่วน ตัวบนสุดที่เป็นรูปย่าน่ะก็คือพญานาคที่มาพาดนะ
อันนั้นแสงลงมา
อยู่ที่
ฮะนู่นนะครับ
แสงลงมาจ้ะ
อ
เพราะว่าสวดมนต์เพิ่งเสร็จเพิ่นก็
ืม
แสง
ภาพไหนล่ะชี้ดูสิ
ภาพนี้ภาพนี้ค่ะภาพนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
โอ
จ้ะ
้
นั่นแหละ
อันนี้คือปาฏิหาริย์ที่ย่าเพิ่นได้พ้อมาเนาะ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล่นะครับ
ค่ะกับปู ค่ะ
จ้าใช่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คนมาที่นี่ก็ส่วนมากจะมาขอโชคลาภ
ครับโอ้
มาไม่ว่าจะเป็นพวก เพชรพญานาคพระธาตุอะไรต่างๆก็คือพระธาตุที่เสด็จลงมาที่นี่นะ
จ้า
เวลาสวดมนต์จะได้ยินดังปักเดี๋ยวเรา
อืม
เป็นดวงแก้วดวงแก้ว
นั่งอย่างนี้เดี๋ยวจะได้ยิน
ใช่ไหม
แล้วก็มีพระ
อ๋
ครับปู่
ใช่
ธาตุ
อ
แต่ก่อนที่เรามาบวงสรวงแรกๆที่พวกเธอมาเนี่ย จะหลังคาสังกะสี
ครับ
ค่ะ
มันจะปอกแป๊กปอกแป๊ก
อยู่ตรงนี้คนจะวิ่งแย่งกันเห็นไหมจำได้ไหม
อ่าครับใช่ใช่จำได้ครับ
ค่ะจำได้
นั่นแหละ
จำได้
ได้มาเก็บ
จ้า
เคยไหม
อยู่ค่ะ
เคยมาเก็บ
เคยครับอยู่หลังกอไผ่เนี่ยครับ
นั่นแหละ
ที่มา
แล้ว
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ถ้าลูกหลานมางี้คอยฟังเสียงปัก
ความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วจะให้ไป
ค่ะความเชื่อส่วนบุคคล
ลองดู
จ้า
ครับ
เนาะค่ะ
จ้า
เดี๋ยวจะได้ไปเดินดูก็ได้
ครับผม
จ้า
ค่ะแต่ว่าอัน หนูกะฮู้ยิน สายบุญหลายท่านเนาะค่ะว่าปู่นี่ให้เลขแม่นตลอดเลยค่ะ ก็เลยมื้อนี้สิได้ นอกจากพามาเยี่ยมวังปู่แล้วก็สิขอแนวทางฝาก FC ไปในตัว
มีเบอร์ใหม่ปู่ด้วยใช่ไหมเบอร์ใหม่
ไม่เบอร์ใหม่ไม่ได้เบอร์ใหม่ไม่ได้เอาเบอร์นั่นแหละสองเบอร์นั่นแหละ
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่บอกหวยเลขท้ายนะนะ
อืมค่ะ
97
<laughs> แสดงว่าปู่มีเลขให้แล้วเดิ
เพราะว่าส่วนมากมันจะออก
อ
ค่ะนี่
จ้าส่วนืมากมันจะออกเบอร์ปู่นะ
ม
ส่วนมาก
ครับ
ลงท้ายเท่าไหร่นะ
397
397
397
397โอ
ใช่เพราะว่า39 36มันออกไปแล้วข้างหน้า
้ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมงวดก่อนนี่งวดก่อน36
ค่ะ
397
ใช่ไหมเพราะว่าของปู่นะมา 39 397 39กับ6
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
397
ตัวเดียวกัน
เอาลองไหนล่ะ
อืม
ครับ
เครื่องคิดเลข
แสดงว่าซื้อมาใหม่นะคะ
เอา
เบอร์ใหม่เอานั่นให้แต่จริงๆไม่ใช่นี่คือสื่อกรรม
เอาค่ะ โอ้ อันนี้คือวิธีซื้อกรรมแล้วก็ตัวเลข
ใช่
คือกรรมใช่
สิออกในนี้
ตัวนี่คือตัวเลขชีวิตเลขชีวิตของแต่ละคนทุกคน
จ้ะใช่ใช่
ครับ
มีเลขประจำตัวเอง
และปู่จะเห็นไหมคะเวลาโอปอกด
ไม่
คือ
ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มีนะ
ปู่ไม่เห็นไม่รู้
ไม่มี
ครับ
คือ
ไม่มี
โอเค
สื่อกรรมไงสื่อ
โอ
ไม่มีกระจกไม่มีอะไรนะค้รับ
กรรมจ้ะ
ปู่จะบ่เห็นเวลาโอปอกดเอา
ดู หน้าจอขึ้นคิดเลขขึ้น
เออ
ศูนย์ครับปู
หน้าจอขึ้นนะศูนย์นะเอา
ครับ
ค่ะ
ถ่ายที่
บาดนี้ปู่เพิ่น
กดเลข 2ตัวที่ชอบ
สองตัวที่ชอบ
จับตาเบิ่งเด้อค่ะ
ห้ามเอาเลขเบิ้ล
สองตัวที่ชอบนะครับ
เอาปู่บ่เห็น
นี่ผมกดนี่นะ
ปู่ไม่เห็นนะ
แม่นบ่
ปูไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็น กดได้ยัง
กดแล้วครับปู
กดแล้วค่ะ
กดเครื่องหมายลบ
ลบ
ลบ
ลบตัวเลขที่เรากดเมื่อกี้สลับที่กัน
สลับที่กัน
ข้างหลังไปหน้า
จากข้างหลังไปหน้า
แล้วก็เท่ากับไว้
เท่ากับไว้ นี่คือเลขชีวิต
ครับ
เลข
อืม
ที่เรากดตัวแรกคือเลขชีวิต
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผลของกรรมที่จากการที่เรากดเลขคือการกระทำหนึ่งของปู่ปู่ไม่รู้ว่าเราทำตัวไหนกดเลขตัวไหน
อืม
ครับ
ผลต่อมาได้เลขกี่หลัก
สองหลักครับปู่
สองหลักเอาฟัง เลขตัวข้างหน้าใช้แทนวันเดือนปีเกิดของอาร์ต เลขตัวหน้าคือเลขอะไร
เลขสองครับ
สอง ทำไมเลขสองหมายถึงการงานหมายถึงคู่ครอง
อืม
คู่ครองของเราได้ดีเพราะอะไรได้ดีเพราะสายนาค ได้ดีเพราะนาคราชสองคนนี้เป็นสายยานของนาคราช
ครับ
อืม
นาคราชนี่คือเลข7เห็นไหมนะ
เอาปูคือรู้
<laughs> คนลุกเลยครับ
27
อันนี้ไม่เห็นนะครับ
ปูคือเห็นค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้บอกหวยนะมันเป็น
FC ครับ ไม่ได้บอกหวยนะ
ค่ะ
แนวทางเป็นแนวทาง
ครับ เอา
ตัวนี้คือเลขชีวิตหน้าที่สองคนถ้าเลขสองหมายถึงหน้าที่การงานเจ็ดคือการเปลี่ยนแปลงไปมองหันแน่ไปมองหนีแน่
แนวทาง อืม
ครับ
อยู่กับทีใดบอยูทูบเบอร์
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นั่นคือการ
ค่ะ
เจ็ดคือการเปลี่ยนแปลง
ยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง
เอาปู
โอ
อยู่ตลอด
้
การงาน
โดยที่ปูบ่ได้เห็น
แต่ถ้าในสายยาน27คือ
สายหน้า
สายนาคราช
จาน
เอ้าปูรู้เนาะ
ครับ
7 คืองูคือนาค
ค่ะ
โอ
เห็นไหม
้
พระนาค
ไม่
อืม
ปกก็วันที่วันเสาร์ก็ตรงกับ พระนาคปกก็คือนาคราชนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เตรียมกันก่อนนะครับ FC ครับ
ไม่ได้เตรียมค่ะ แอดมินมาพิสูจน์ได้ว่า
เอาก
ครับ
FC มาพิสูจน์ได้เด้อ
ดสองตัวใหม่
พูดใหม่27ได้มาตัวหนึ่งนะคะ
ย่าเปิดประตูเลยให้มันอากาศระบายหน่อย
อ่ะนี่นะครับของผมกดนะ
อ่า ค่ะกดแล้วค่ะปู
ครับ
บวก
บวก
เมื่อกี้ลบใช่ไหมตอนนี้บวก
ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวกลับกัน
กลับกัน เท่ากับใช่ไหมครับ
เหลือเลขกี่หลัก
สามหลักครับ
3หลัก ถ้าได้เลข3หลักแสดงว่าอนาคตข้างหน้าของเราดี
โอ้ครับ
มีหลักทรัพย์หลักชัยหลักเมือง
อืม
หลักทรัพย์คือความร่ำรวยหลักชัยคือความสำเร็จ
อืม
ค่ะ
หลักเมืองก็คือเกียรติยศชื่อเสียง
ครับ
เพราะฉะนั้นเลข3หลักถ้าอีสานบอกว่า3ก้อนเสาต้องมาเขาพระลม จะมีความมั่นคงยั่งยืนร่ำรวย เห็นไหม
อืมค่ะ
ครับ
ยั่งยืนหรือว่าหลักทรัพย์หลักชัยหลักชัยคือความสำเร็จ เปรียบเสมือนกับเรา ปีนขึ้นอยู่บนยอดพีระมิด ยอดพีระมิดคือเลขตัวกลางคือความสำเร็จ
ครับ
เลขตัวกลางคือเลขอะไร
เลขสามครับ
3 3คือภูมิรู้และความสามารถเห็นไหมเรามีความสามารถ
ครับ
ขยันมานะอดทนขยันไหม
ครับขยันครับ
ขยันอดทนไหม
ครับ
ไปทุกที่ ศีลสมาธิปัญญาศีลคือภูมิรู้
ค่ะ
ต้องใช้ภูมิรู้ของเราไปถามนั่นถามนี่เขา
ครับผม
ค่ะ
เลข2คือข้างหลังคือการงาน
โอ้ค่ะปู่เห็นอีหลี
หือ
1 3 2 ใช่ไหม
ปู่คือรู้เนาะ ค่ะเอาปู่คือรู้
อ๋อใช่ครับปู
1 3 2คือ1คือพวกเราทั้งหมด
ค่ะ ปาดปานตาเห็น FC
พวกเธอกับแฟนนี่
ครับ
ค่ะ
ใช้ ความสามารถในหน้าที่การงาน
ครับ
ต้องขยันมานะอดทนศีลสมาธิปัญญาใช้ความรู้ความสามารถนั่นแหละในการงานจึงจะดี
อื
จึงจะมีความมั่นคงในชีวิตจึงจะรวยเห็นไหม
มค่ะ
ครับโอ
ถ้าไปขายผ้ลไม้อย่างเดียวก็ไม่ได้
ครับ
นั่นแหละ
แล้ว 132ครับ
ค่ะ แม่นอีหลีเนาะโอปอแม่นบ่
ครับผมใช่ครับ
โอ้
เอาให้กด ปัจจุบันนี่สิ
อ่ะนี่นะครับผม
ปัจจุบันเลขสามตัวค่ะกดแล้วค่ะ
ลบย้อนหลังคืน ลบเลขย้อนหลังคืนนี่คือเลขชีวิตปัจจุบัน ปัจจุบัน2คนนี่เป็นยังไง
ลบแล้วก็เท่ากับใช่ไหมครับ
ลบแล้วก็เท่ากับ เหลือเลขกี่หลัก
สามครับ
3หลัก
ครับ
เลขตัวข้างหน้าคือตัวเธอทั้งสองคน
ครับ
ในปัจจุบันนี้บอกตัวหน้ามาเธอคือเลขอะไร
เลขสองครับ
2ใช่ไหม
ครับ
เลข2คือการงาน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เลข 2คือคู่ครองต้องไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ปู่บอกเลขโทรศัพท์ใหม่คือเลขอะไร เบอร์โทรศัพท์ใหม่ปู่คือเลข
อัน 397
อันนี้มัน297นี่
โอ้โห
อ้าวปู่คือรู้
นี่แหละ
ค่ะ
เห็นไหม
ใกล้เคียงงวดหน้า
2คือข้อส่วนมากจะมาออก3ตัวท้ายหรือออก3ตัวหน้านั่นแหละ297
297 297
ปู่ว่าตัวไหนจะออก
297
297 บ่ค่ะ
นี่แหละคือเลขปัจจุบันนี่แหละ
อ๋อ้ค่ะได้ละค่ะ
โอ
เลขปัจจุบัน
โอ้ ขนลุกเลยครับ
297 ค่ะแล้ว
ต่อไปดูอนาคต
อนาคตนะครับ FC
เอาเคลียร์ออก เหลือเลขกี่หลัก
อ่าสามครับปู่
3หลักนะ เหลือเลข3หลัก
ครับ
เลขตัวข้างหน้าคืออนาคตของเราบอกตัวหน้ามาตัวเดียวคือ
เลขสี่ครับ
4
ครับ
4คือเจ้าชะตาคือตัวเราทั้งสองคน
ครับ
4คือบริวาร
ครับ
ยูทูบเบอร์และก็เจ้า เป็นความดีงาม5คือศีล5คือความดีงามพวกเธอจะต้องไปสร้างความดีงาม
อืม อ๋อค่ะตรงเป๊ะเลยค่ะ
ให้ได้
ครับ
495
อืม
495ครับ
ค่ะโอ้อันนี้กับเขาวไล่วันมื้อนี้เนาะค่ะ
เลข กดเลข4ตัวนะ
สี่ตัวเหรอครับปู่
ใช่อย่าซ้ำกันใน4
ค่ะ
ครับ
ตัว ได้ยินเสียงพระธาตุหล่นไหมเสียงลูกแก้วหล่น
อ่า ครับ
อืม
นี่นะครับผม
4ตัวซ้ำกันไหม4ตัวน่ะ
มีซ้ำกันไหม
ไม่นะ
ไม่ซ้ำ
ไม่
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 ซ้ำนะ
ค่ะไม่ค่ะ
ซ้ำครับ
ลบย้อนหลังคืน
ค่ะ
มีเสียงไม้ไผ่ เหลือเลขกี่หลักเท่ากับแล้ว
สี่หลักครับปู่
อ้าวฟัง4หลัก2ตัวหน้าคือตัวเธอ2คน
ครับ
2ตัวหน้าคือตัวเรา2คนบอก2ตัวหน้ามาคือเลขอะไร
19ครับ
19
ครับผม
เห็นไหม1คือเรา2คนนี่เจ้าชะตา2คนนี่
ครับ
มีกรรมเป็นตัวกำหนดคือเลข9
ครับ
ทำยูทูบเบอร์ ดีกว่าขายของอยู่ที่อุดรไหม
ครับ
รายได้ดีกว่าไหม
ครับ
ไม่ต้องลงทุนอะไรมากใช้แต่ความรู้ความสามารถ
ครับผม
19 คือกรรมเป็นตัวกำหนดทุกคนสองคนมีกรรม
ครับผม
กรรมเป็นตัวกำหนดที่จะให้รวย
ครับ
เลขศูนย์ที่อยู่ตรงกลางคือการเริ่มต้นในชีวิต
แม่นบ่
โอ้ย
โอ้แม่นอีหลีค่ะ
มีไหม
มีครับปู่
มีค่ะ
เริ่มต้นไปสู่เลข8คือความมั่งคั่งความร่ำรวย
โอ้
โอ
<laughs> สาธุ
้ ค่ะ
เลขเล่าได้1908 จับเอา
หนึ่ง
1908
1908นะครับ
กับข้าวรายวันวันนี้ค่ะกับข้าว
โอ
นั่นแหละ
ราย้วันเนาะค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
1908 นะครับ FC ครับอันนี้ไม่ได้เตรียมกันก่อนนะครับผม
บ่ค่อยเห็นอันยับไป
เอาแบบสดๆเลยนะ
บ่ค่อยเห็นเอา
อยากรู้ก็ต้องโทรมาถามดู
ครับ
อยู่เมืองนอกเมือง
ค่ะ
ให้เบอร์โทรไปแล้ว
นาก็โทรมาถามได้ดูได้
โทรได้ใช่ไหมครับปู่
จ้ะ
ได้
ได้
ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่
สดให้คนเห็นจังๆเลย
ค่ะ 297495ค่ะรายวัน1908ค่ะถ้าชอบในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนัน ถ้าชอบนำปู่เก่งหรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามจะมาเบิงเปิดกรรมนำเพิ่นก็ติดต่อได้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณ FC หลายๆโชคดีมีชัยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนค่ะ
วันนี้อยู่